วันนี้มาเล่นเฮียนหน่อย เล่นที่หน่อยติ
อวกยั่ว
บ่น้อยคือหมู่บ้านดอกหมู่บ้านนี่เดี๋ยวนี้หน่อย
เล่นเฮียนหน่อย เมนูอะไรของเราวันนี้เป็นเมนูอะไร
เนี่ย
สมัยเก่าเอิ้นว่าอุไก่
อุไก่ติสมัยใหม่เด้
หรือกระแทกไก่
สมัยใหม่เอิ้นว่าไก่ใต้น้ำพะนะ
ไก่ใต้น้ำ
อืมสวัสดีค่ะพี่น้อง
พอเฮ็ด พอเฮ็ดสุกแล้วก็มุดลงไปกินใต้
มือ ในน้ำ
ไอ้สุกแล้วก็มุดลงไปกินอยู่ใต้น้ำพุ่น
น้ำนะครับ อืม
เฮ็ดหยังเฮ็ด
เด้อ
เพราะว่ามันอยู่ในน้ำ
หยังก่อน
หอมอยู่ใต้น้ำ
ไก่มันอยู่ใต้น้ำเนาะ
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ไก่บ้านไก่บ้านเฮานี่ ไก่บ้านบ้าน พอไหมเครื่องเส้นนี้ ต้องใส่
It's really
หลายๆเยอะๆไหม
ก็เยอะอยู่นะ ก็แล้วแต่
เหรอ
แล้วแต่คนชอบ
เขาต้องเครื่องเขาต้องเน้นใช่ไหมเครื่องเขาต้องเน้น
เออ ชอบเครื่องก็ใส่อีกก็ได้
อืม
เราก็ตำดูก่อนก็ได้
อันนี้คือขยะใช่ไหมเนี่ย
อืม
นึกว่าอะไร
<laughs>
เอาเอาหอมอีกไหม หรือไม่เอา
หอมอะไร
หอมแดงเหรอ
หอมแดง
ก็ได้
อืมเขาจะเน้นเครื่องนะอันเนี้ยใช่ไหม
อืม
อืม
ถ้าเครื่องไม่ถึงมันกับบะแสบใช่ไหม
มันก็จะขาว
ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่
ก็อร่อยอยู่นะ ใช่ เครื่องเยอะๆมันก็เราก็ไม่ต้องเน้นพริกก็ได้มันจะเผ็ดที่เครื่อง
เหรอ อืม
กันนะว่ะ
อันนี้เป็นสูตรของน้าแม่มนะ
เชฟ
ใช
เชฟ
่
เชฟกระทะ
เชฟกระทะให้
อืม
แล้ว
อืมกินบ่ได้ก็โยน
เยอะกว่า
เฮ็ดเฮ็ดแล้วชิมชิมชิมแล้วก็โยนทิ้ง
<laughs> กินโน้นเอง
กินบ่ได้โยนทิ้งกับปลาแคม ปลาแคม เฮ็ดหยังก็ต้องมีส่วนร่วมมีความวุ่นวายเกิดขึ้นซะ
ก็พวกนี้
<laughs> ความวุ่นวายต้องมาหนึ่ง
ก็จะว่าโกงดาใส่ไม่เออใส่อัน
ทุกรอบนี่จุ่มทุกรอบแหละ
ผมก็ อ๋อก็ลืม
ทุกรอบคือยายจุ่ม เทียมส่วนผสมมีอย่างแหน่
ข่า
เครื่องเคียง
ตะไคร้
ไคร้
ตะไคร้
ใบ
ใบ
ใบมะกรูด
มะกรูด
มะกรูด หอมแดงกระเทีย
หอมแดง
กระเทียม
ม
พริกไทย
พริกไทย
ไทยเกลือ
เกลือ
เกลือ พริก
พริกแห้ง
พริกแห้ง อืมพริกแห้งธรรมดา
พริกแห้งกินดา
พริกแห้งพริกแห้งเฉยๆนี่ กินด่ามันก็พริกสดไม่ใช่เหรอ
อืม อืม
มีไหม
อืมก็ได้
อันนี้ ตะตะไคร้หั่นเป็นแว่นๆเหรอเรียกแว่นๆใช่ไหม
อืม
หั่นให้ มันเป็นแว่นๆเพื่อที่จะโขลกง่ายๆ
อืมเพื่อจะโขลกให้ละเอียดง่าย
อืม
มันสิได้แหลกง่ายมันเถาะ
อืมจะได้แหลก
มันสิละเอียด
อืม
ไวๆ
มันสิเข้า
ข้าวพริกข้าวเกลือ
พริกเข้าเกลือ
อืม
โรคมากกว่าแน่ไปใส่โคกไว้
มาค่อยตำให้ก็ได้
เออนั่นแหละเจ้ากับเป็นคนต่ำตัวทุกข่อยก็เป็นคน
เป็นคนเตรียมส่วนผสมว่าเออใส่เท่าใดเท่าใดเท่าใดต่อส่วน
เตรียม อืม อืม อัตราส่วน
อัตราส่วนที่ เบิ่งสากกัน มันก็ ตำอีมันมือบั่มที่บัดนี้
อืม
ผู้ใดตำก็บ่แล้วเนาะต้องมาจบด้วยอั่นเชฟ
ชิม
เชฟกระทะให้
ความวุ่นวายมันเกิดขึ้น
สุดท้ายก็ต้องมาจบที่เชฟอยู่ดี ก็บ่แล้วดอกพี่น้องเดี๋ยว
อืม ก็แหลกอยู่
อืมแลกกันนะเพราะ ก็พอได้แล้วล่ะเนาะเออแต่ว่าก็เพื่อความ
เจ้าใส่กับนั่นแหละสิ
รอเวลาติ พริกไทยใส่แล้ว
พริกจุ่มพริกไทยเจ้าใส่
ใช่แล้วสองห่อ
ใส่แล้วสองห่อ เพิ่มไหมหรือไม่เพิ่มแล้วแค่นี้
อืมพอแล้ว
อืม พอแล้วเนาะ
อืม
เออโอเคเดี๋ยวรอไก่มาเนาะครับแล้วก็ มาบัดนี้ครับมาเฮาแล้วแล้วเนาะอันนี้ไก่เฮา หั่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับเราก็ตักใส่ใส่หม้อนึ่งทีละแม่
อืม
ใส่หม้อนึ่ง ทำไมต้องเป็นหม้อนึ่งคืออะไรต้องต้องทำไมต้องเป็นหม้อนึ่ง
เพราะว่ามันจะเป็น
ตรงโลงเหรอ
อืมมันจะใต้น้ำไง
เออมันจะได้มีความ
ต่อไปเริ่มวิธีการปรุงเลย
เออมีความตรง
หลัง
เพราะว่าน้ำมันจะอยู่ข้างบนตัวนี้
ลง อืม
หลังจากที่
หม้อนึ่งก็คือใต้
ตำเครื่อง
ใช่
น้ำ
มาแล้วก็
อืม เนาะคัน หมอโลก็คือกิโลหนึ่งกิโล เออทำ
ใส่ใส่น้ำ
แล้วก็ใส่พริก พริกแกง
เนี่ยที่เราโขลกไว้
ที่เราโขลกไว้ที่เราอัน
ใส่เข้าไป
เพื่อก่อนหน้านี้
ที่เราโคเลที่เราอัน ตำไว้นั่นแหละครับ
อืม
เนาะ
พริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เออทุกสิ่งอย่าง everything จิงกะเบล
ไข่ จำเลย
เออ เอาผู้ใดผุน <laughs> โอเค
มาคนโคเลโคเลเห็น
ลูกค้ามากระพองบัดนี้เอาเอา เอาคนโคเลวันนี้เขากับโคเลเนาะบัดนี้ใส่หยังเครื่องปรุงลงไปเตี๋ย
ใส่อย่างที่รส
ผงนัวหัวโลก
ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
ผงนัวหัวโลก
บ
บอบอ่
บ
อันนี้ก็เป็นรสห้างเนาะอันนี้รสห้าง
่ เคี่ยแล้วเคี่ยพอละ
ใส่รสห้างกับเข้มพอแล้วล่ะ
อืม
พอน้ำบ่ใส่
นั่นจ้ะ น้ำมันสิน้ำมันสิไอออกจากอันนี้
น้ำบ่ใส่
อืม
มันวะ
แล้วก็ซอสฟ้าเขียว
อืม
มาบุ่นไว้น้ำเค็มเดี๋ยวเชฟให้เลย
เจ๊เจ๊จะมาเจ็บกับสิให้หันเนี่ย
อืม เรียกสะอายเนาะ แล้วก็คนโคเลเนาะครับโคเล
เอาคนคนคน
อืมคนโคเล
อันนี้คนนะคะ
นี่คือคนแหละ
คนไปทางซ้าย คนไปทางขวา
เออ แล้วก็วน
อันนี้ก็คน
คนวนวน
อันนี้ว่าคนคนนะคะคน
เราใส่เกลือไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เยอะค่ะ
นี่กวดฮอตว่าปี
ถ้างั้นเราน่าจะใส่อะไรอีกไหม
ชิมก่อนไหม
ยังไม่เค็มเลย
ลง ยังไม่เค็มไหมพิสูจน์ดู
เอาใส่เขียวอีก
เอาเชฟพิสูจน์เลยพี่น้องว่าบ่เข้มพอนะจากพิสูจน์พิสูจน์จากกลิ่น
ใส่น้องเขียวอีก ใส่น้องเขียวอีก
ยาวโยโยเออโย
ใส่ คือใส่อันทะยะขยอนแท้
ทำแบบไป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 
ข่อยย่านข่อยใส่ลายข่อยหัวอยู่หัวกิโล
อ๋อ เออ นะครับ แต่คนโคเลเนาะคนกับคนโคเล
ไปไป ฮะ พี่น้องชอบเชฟ
เชฟ
เชฟกระทะงอ
เชฟตะพีห่างเชฟตะพี
เชฟกระทะงอ
เชฟตะพีห่าง
โทษ
เชฟตะพีห่าง
เห็นเยื่อนทงนะ
เขากระตาห่างจะของตะพีห่าง
พี่น้องเชฟกระทะทาง
เชฟตะพีเชฟตะพีห่าง
เออเชฟแบบพี่อะงอ
เชฟตะพีห่างทรพีห่าง เชฟทรพีห่าง อ่ะ
อะไรไปพิสูจน์กินนะเข้มไปค่ะ
ได้ไปแบบนี้
มันจะได้แล้วล่ะ
ดูสิ
อืมโอเคได้แล้วเนาะ
ได้มันรอ
โอเคเอาขึ้นขึ้นตีมันเอายังใส่อีกอยู่ติ
ใช่ใช่ใช่อยู่
เอาใส่อีก
ไปเพื่อกลิ่นหอมมันวะ
แล้วแต่แล้วแต่เออ
เออแล้วแต่แล้วแต่เชฟเนาะแต่ก็
ยังก็
เออ
เอออันก็ใส่
ว่าใส่เมี่ยงค่ะพี่น้อง
ซีจีนมัน
บอ
พวกอุจากินมันเกิด
มันบ่ได้อรรถรส
เออมันบ่ได้อรรถรส
เอาคนคน
แต่ปีห่างวันนี้แหละ
อืม
มันอยู่แซ่บของทัพพี่นะพี่น้องเอ้ย
คนคนจะมาทับพี่อ่ะวันนี้เริ่มเห็นบ่บู ไก่
หนังมันหน้าตามันสิ
เออมันก็มีน้ำอยู่ด้วยอูจุอยู่
นี่
น้ำก็อูจุอยู่
นี่แหละเนาะ นี่จังได
เจ้าตัวว่าบ่มีเนาะ
บอลเห็นเห็นแห้งๆไหมแรกๆไหม ว่ามันแห้งไหมเห็นแรกๆคือว่าเปิดหัวที่ในเปิดในกล่องอ่ะ
เย ยายกาเจ้าตักไว้เหรอไปนี่
นั่นละ
นะมาให้แม่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่แน่เนี่ย
อืมมันไปอิ่ม
อืม
อืม หลายเติบอยู่เด้นี่
มันเป็นยังหรอกเรากินแล้ว
มันบ่ได้ยินเสียงผู้ใด <laughs> ได้ยินเสียงแต่เพิ่น
เก็บแบ่ดู
อืมน้ำมัน ก็อยู่ไกลครับ
อืมอยู่สิ ไม่เอาดิล่ะ
อืมไม่หรอก
อืม
เป็น
อืม
นั่ง
สาวอยู่
ไม่หรอก
นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะ อืม
หัวซักเลย
แต่วี่เนาะ
ตักน้ำมาอีกนะ
ลูกมาสดน้ำเลย
บ่ น้ำเลย
เชฟเนาะ เชฟก็ก็ต้องนั่ง
อืมเป็นประธาน
แซ่บแซ่บผู้ใดละเฮ็ดหื้อปติ
คน คนอื่นนั่นเขาวันนี้ได้ได้ข่อยบ่แล้วเด้คันบ่มีน้
ดินน้ำ ตัดบ่ได้หยอดน้ำจักหน่อยเนาะ
นะ
มามา
มาแบบอ้อ
ไปพาเรียกปากเร็ว
ธรรมชาติธรรมชาติเอาหมอเขาออกก็ได้
อืม ไก่บ้านบอกอืมกลับไป
อืมไก่บ้าน
มา
เอาเลยเอาเลย
มานี่นั่งตรงนี้
ข้างพุ่นกับต้มตะปู
อ๋อ
นั่งตรงเนี้ย
ต้องให้เพื่อนกิน
ต้มน้ำปูก็แซ่บเลย
อืม
อืม
อืมกับตัว
อ๋อ
โอ้ย
อืมอืมไปแบบ
อ๋ออย่าง
ก่อนผัวไม่กินข้าวเลย
ครอบครัว
อืม
ไปวะล่ะ
แล้วก็นี่เอิ้น
ผมจะยลม
ตักไปให้อะไรบ่ล่ะไอ้จุ่ม
เพราะกินบ่ได้หรอก
เป็นไง
มันอ่อนอยู่เด้อ
อืมมันบ่เผ็ดมันไหนเลยเนี่ย
มันหยาบเด้อ
อืม
แสดงว่าพริกบุเผ็ด
อืมบ่เผ็ด
เผ็ดคือเก่า
ขอใส่ตั้งหลายเม็ดนะ
เผ็ดคือเก่า
บอบอ
บ่เผ็ดครับบ่เผ็ดอืม
ถึงว่าหมายถึงว่า ขอใส่พริกตั้งหลายเม็ด
บ่เผ็ดอยู่นี่แต่เพิ่นเผ็ด
อืม
มัน ใส่เขียวปลอม เฮ็ดเข้าใจแล้ว ความเล็กน้อยล่ะเหงือกมัน มันแสบเหงือก
กินเขากันยังได้รองรับ ถึงเมื่อนั้น
บ่ได้เลย
ซุปมันเดี๋ยวมันต้องมาโดดเอออืม
อันนี้กินย้อนว่าฝีมือน้ำมันเลยเนี่ย พอดีข่อยอยู่บ่กิน
แต่
<laughs> บ่กินไก่เก็บแข
คิดไปอีก